พันธ์ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับ วันนี้บริษัท อายลิ้งค์วิชั่น นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าแว่นตายี่ห้อแบรนด์ Silhouette นะครับเป็นแบรนด์แว่นตา Functional จากประเทศออสเตรียนะครับ วันนี้เราเป็นการเปิดตัว แว่นตารุ่น TITAN MINIMAL ART 2024 นะครับซึ่งเป็น Generation ที่ 4 ของรุ่น TITAN MINIMAL ART นะครับรุ่นแรกเนี่ยผลิตเมื่อปีประมาณ 2000 นะครับทีนี้ปี 2025 นะครับเพราะงานนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัว Generation ที่ 4 นะครับเป็นรุ่นล่าสุดของ TITAN MINIMAL ART นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะในอาเซียนที่ประเทศไทยนี้ด้วยครับ Generation ที่ 4 ของ TITAN MINIMAL ART ของ Silhouette เนี่ยมีข้อดีคือว่า เขาสร้างดีไซน์ให้มันเกิดการแข็งแรงมากขึ้นนะครับสามารถดัดขาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ผู้บริโภคที่สวมใส่เนี่ยก็จะไม่รู้สึกความแตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามีความแข็งแรงนะครับ ดัดง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ต้นขาเนี่ยมีความเพรียวบางมากขึ้นครับ
ถ้าจะให้พูดถึงความน่าสนใจของตัวคอลเลกชันเนี้ยค่ะ เมื่อเทียบกับคอลเลกชันก่อนๆเนี้ยค่ะ มันมีจุดเด่นหรือความน่าสนใจยังไงบ้าง
Generation ที่ 4 ของ TITAN MINIMAL ART ที่เราเปิดตัวในวันนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับ มากกว่าตัวรุ่นที่ 3 ตรงที่ว่าอย่างแรกเลยนะครับ dealer เองเนี่ยร้านแว่นตาเองหรือช่างแว่นเองเนี่ยเวลาจะดัดขาแว่นเนี่ยดัดได้ง่ายขึ้นเพราะว่าต้นขาเนี่ยมันมีความเพรียวบางมากขึ้น นะครับอันที่2เนี่ย ปลายขาเนี่ยมันก็จะเพรียวบางมากขึ้นนะครับเพราะผู้บริโภคก็จะใส่เนี่ยความรู้สึกจะน้อยลงนะครับแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับแล้วก็ เพิ่มสีสันนะครับเข้าไปมากขึ้นนะครับแล้วก็ปลายขาเนี่ยเพิ่มดีไซน์นะครับมีเส้นไทเทเนียมเข้าอยู่ปลายขามากขึ้นครับ แล้วก็ปีนี้เนื่องจากว่าเป็นการครบรอบ 25 ปีของรุ่น TITAN MINIMAL ART เนี่ยเขาก็เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ของซองแว่นใหม่ด้วยขึ้นให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับแต่ในแง่ของผู้บริโภคแล้วเนี่ยเวลาจะเห็นสินค้าเอ๊ะ Generation ที่ 4 เนี่ยมันแตกต่างมากเกินไปหรือเปล่า Generation ที่ 3 เนี่ยมันก็เป็นมันก็ยังดีอยู่แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะไม่เกิดเห็นความแตกต่างอะไรมากมาย แต่มันมี detail ปลีกย่อยเยอะที่จะช่วยให้ผู้บริโภคแล้วก็ช่างแว่นแล้วก็เถ้าแก่ร้านแว่นตาเนี่ยสามารถปรับ แว่นตา ให้มันใส่สบายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยใส่แว่นตาเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น ครับ
อย่างที่เมื่อกี้ค่ะคุณประพันธ์ได้พูดบนเวทีอะค่ะว่าในสัดส่วนในเรื่องของการตลาดของแบรนด์
ครับ
Silhouette เนี่ย ในหนึ่งวันหรือในหนึ่งเดือนนะคะมันจะมียอดการจัดจำหน่ายตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีแว่นตา Silhouette รุ่น TITAN MINIMAL ART เนี่ยนะครับรุ่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ เกิดการขายออกไปเนี่ยประมาณทุก 4 วินาที นะครับทุก 4 วินาทีเนี่ยจะมีแว่นตารุ่นนี้เกิดการจำหน่ายออกไปณทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ย Silhouette ได้ผลิตรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ประมาณ 12 ล้านกว่าอันแล้วนะครับต่อ 25 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่เป็นเครื่องการันตีบ่งบอกว่า TITAN MINIMAL ART Collection ของแบรนด์แว่นตา Silhouette เนี่ย เป็นอะไรที่ ผู้บริโภคให้การยอมรับนะครับ ร้านแว่นตาให้การยอมรับว่าเป็นแว่นตาที่มีคุณภาพที่สูงที่สุดที่เขาเคยมาไม่งั้นไม่สามารถขายได้ตลอด 25 ปีที่ผ่านมานะครับ
สำหรับคอลเลคชันนี้ถือว่าเป็นเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นที่แรกหรือว่าจะเปิดพร้อมกัน
ครับ เราเป็นเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่แรกในอาเซียนนะครับในอาเซียนเองประเทศไทยเป็นเปิดตัวครั้งแรก
อยากให้คุณประพันธ์ช่วยถามค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาเปิดตัวแว่นตา
How do you feel about having this launch of the TITAN MINIMAL ART here in Thailand?
I'm very excited, first of all, to be here and very appreciative of the invitation from iLink. So it's a big honor for me to come to Thailand and meet the Thai people, meet the partners of iLink and the people that are working very hard every day for us. It's a great joy for me and very, very happy to be here.
คือคุณโยนัสเองเนี่ยเป็นผู้จัดการภาคพื้นเอเชียของบริษัทแว่นตา Silhouette นะครับประจำที่ประเทศฮ่องกงเขาบอกว่าเขารู้สึก ตื่นเต้นอย่างแรกนะครับที่ไม่เคยเจอน้องสื่อเยอะขนาดนี้นะครับและเขาก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาประเทศไทยมาร่วมงานการเปิดตัวแว่นตา Silhouette รุ่น TITAN MINIMAL ART นะครับ เขารู้สึก ดีใจที่ได้เห็นคนไทยนะครับน้ำใจคนไทยนะครับแล้วก็เขาอยากจะมาเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ เป็นงานที่เขารู้สึก สร้าง เรียกว่าอะไรความประทับใจให้กับเขามากเลยครับ
แล้วน้องบูล่ะคะในฐานะที่เราได้มาเป็น friend รู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้ได้มาร่วมงาน Titan Minimal 2024 ก็ดีใจมากครับ แล้วก็ได้ใส่แว่นตาแบรนด์ Silhouette ก็รู้สึกว่าดีจริงๆ ใส่แล้วชีวิตดีขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ผมมากๆ เพราะว่าฟังก์ชันเขาดีมากๆครับ เรื่องของน้ำหนักก็คือเบาจริงๆ ใส่แล้วรู้สึกว่าบางทีเหมือนเราไม่ได้ใส่แว่นอยู่ ใส่ได้ตลอดทั้งวันครับ แล้วผมก็ชอบตรงขาแว่นครับผม ขาแว่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบโอบล้อมศีรษะมาก เวลาที่ผมจะทำ activity ทำกิจกรรม จะก้มจะเงยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือแว่นไม่มีร่วงเลย ก็ชีวิตดีมากครับ
อยากให้น้องบูช่วยฝากหน่อยค่ะสำหรับคอลเลคชันนี้
ก็ฝากแว่นคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับ Titan Minimal 2024 นะครับ ของแบรนด์ Silhouette ก็เป็นแว่นที่ฟังก์ชันดีมากๆ น้ำหนักเบาใส่สบาย แล้วก็ดูแฟชั่นด้วยครับ
คุณประพันธ์ฝากหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ แว่นตายี่ห้อ Silhouette รุ่น TITAN MINIMAL ART ตัวนี้เนี่ย เป็นแว่นตาเดียวที่องค์กร NASA นะครับองค์กร อวกาศของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาได้รับ การเลือกแว่นตารุ่นนี้เนี่ยนะครับ TITAN MINIMAL ART เนี่ยเป็นแว่นตารุ่นเดียวยี่ห้อเดียวให้กับนักบินอวกาศที่จะต้องบินขึ้นไปกระสวยอวกาศเท่านั้น นักบินอวกาศไม่สามารถใส่แว่นตายี่ห้ออื่นได้นะครับด้วยเหตุผลหลักๆผมคือว่า เป็นแว่นตาที่เบานะครับใส่สบายนะครับแล้วก็ไม่มีพวกอะไรอุปกรณ์ที่จะต้องหลุดออกมาจากตัวกรอบได้เพราะว่าเวลานักบินอวกาศเนี่ยบินอยู่ในอวกาศเนี่ยซึ่งอยู่ในสภาวะที่ไร้น้ำหนักเพราะฉะนั้นน่ะ จะต้องไม่มีอะไรที่หลุดออกมาจากกรอบแว่นตาได้นะครับอีกอย่างคือนักบินอวกาศเนี่ยเขาจะต้องโดนหมวก ไม่ว่าจะเป็นหมวกข้างนอกหรือหมวกข้างในเนี่ยรัดอยู่บนใบหน้าตลอดเวลาถ้าเป็นแว่นตาทั่วไปเนี่ยการบีบรัดตลอดเวลาเนี่ยจะให้ปวดขมับ แต่นักบินอวกาศสามารถใส่ตัวนี้ 24 ชั่วโมงนะโดยที่มีหมวกหรือหมวกผ้าปิดทับอยู่เนี่ยจะสบายสบายตลอดเวลาก็เป็นแว่นตายี่ห้อเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ที่ผมบอกคือว่าผู้บริโภคนะครับถ้าเลือกแว่นตาตัวนี้ผมการันตีได้เลยว่าจะใส่สบายนะครับเบาสามารถใส่ได้น้องอย่างที่น้องบอกนะครับ
ครับ
แทบจะไม่รู้สึกเลยเพราะว่ามีน้ำหนักแค่ 1.7 กรัม ครับ